สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไร่ส้มภูจันล่านะคะ ที่เชียงรายค่ะเป็นหมู่บ้านของคนเมียนนะคะ ที่นี่เขาปลูกส้มสีทอง หลายต้นแล้วก็สวยมากเลยค่ะ วันนี้เรามีภารกิจมาถ่ายรูปแล้วก็มาเก็บส้มที่นี่เขามีตะกร้าแล้วก็มีครีมตัด คือเราอยากได้ส้มลูกไหนก็เก็บได้ตามสบาย แต่ว่าเวลาเราตัดออกไปข้างนอกอ่ะ เขาจะให้ชั่งเป็นกิโลนะคะ กิโลละ50 บาท งั้นเดี๋ยวเรามาตัดส้มกันเลยค่ะ
กิโลถูกกว่านี้มีไหม
เดี๋ยวดูก่อนนะ
เราเดินดูเรื่อยๆก่อนไหม
สีสวยมากเลยนะคะ สีทอง นี่ได้หนึ่งลูกแล้วค่ะ ใส่ตะกร้า เฮ้ยนี่อันใหญ่อะแต่ว่ายังไม่เหลืองอะ โอ้นี่สีทอง ถ้าอยากได้ลูกไหนอะ เอาลูกนี้ละกันลูกนี้กลมๆ ไอ้ลูกนะคะ อันนี้จะสุก สวยมากเลยค่ะดูนี่ ได้5 ลูกแล้วค่ะ ลูกเมื่อกี้ลูกใหญ่ มาก ต้นหนึ่งโอ้โหดกมากเลยค่ะ ดกจนแบบ เธอ ไปหมูเธออยากได้ส้มลูกไหน เนี่ยอย่างเช่นถ้าเราชอบแบบนี้สีออกเหลืองๆส่วนตัวชอบแบบกลมๆแบบ แบนๆค่ะแล้วก็ตัดได้เลย นี่ค่ะหนึ่งลูกแล้วใส่ตะกร้าเลยค่ะ เฮ้ยลูกนี้ก็สวยนะคะนี่ค่ะจับมาอย่างนี้แล้วก็ตัด ถ้าตัดอย่างนี้สวยค่ะ นี่ค่ะได้หลายลูกนะ เดี๋ยวเต็มตะกร้าเราก็จะออกไปข้างนอกไปชั่งนะคะ
ตัดหลายๆต้นหน่อยจะได้รู้ว่ามัน หวานหรือไม่หวาน แต่ส่วนมากส้มเขาหวานหมดแล้ว
อันนี้ยังเขียวอยู่
อันนี้เขาให้น้ำเยอะมันเลยไม่สุก
โอ้ยมาลอดช่องข้างล่าง ตามมาค่ะ อุ้ยนี่ส้มลูกใหญ่มากเลยค่ะมาดูใกล้ๆเลยค่ะ มาเลยค่ะ โอ้ยนี่ลูกใหญ่มากเลยนะคะ ใหญ่มาก อันนี้เหลืองอันนี้ยังเขียวๆอยู่ นี่หมูนี่ยังเขียวอยู่นี่ค่ะ อันนี้ใกล้เหลืองเต็มที่แล้วค่ะ อันนี้เขาก็จะเก็บไปขายด้วย ห้วยช้างลอด เมียนยส้ม เมียนยส้มสวยนะ มากันจูงคิดก็ คิดต่อมันแกงยัง ใครผ่านมาทางนี้แวะมาถ่ายรูปแล้วก็เก็บส้มด้วยนะคะ ส้มสวยมากเขาบอก ช็อตนี้สวยมาก นี่ค่ะ เป็นแถวยาวไปเลย อันนี้ถ้าแบบว่าเก็บ ต้นละลูกก็ได้นะเพราะมันมีหลายต้นมาก อ้วนเธออยากได้ต้นไหนฉันจะตัดให้2 กิโลแล้วมั้ง ฉันอยากได้ส้มลูกนึงสีทองทองสวยๆ ถ้าจะหวาน อันนี้ก็สวย พอละ เนี่ยค่ะ ไป พอยังอุ้ย สวยไหม โอ้ยสวยมากเลยยังไม่ได้ไปโน่นเลย เนาะ หลงที่นี่แล้วอ่ะ งั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อน บ๊ายบาย โอ้ยนี่มีรังนกเปล่า เย่เย่